ครับผมก็ เจ้าบ่าวลูกชายผม แล้วดูชมแป๊บหนึ่งนะครับผมชมที่ถามเข้ามานะว่า ถ้าแบบบางแบบนะอย่างตัวนี้ก็ต้องรอขยายพันธุ์อีกก่อนนะเพราะว่ามันหมดนะผมเพราะหมดนะ เวลาตัวนี้ก็รอขยายพันธุ์เช่นกันเพราะหมด ชวนชมก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะชวนชมผมเวลาที่ผมทำงานผมเอาตรงนะผมไม่รู้เรื่องเลยนะว่าช่วงนี้ต้นใหญ่มากว่าผมทำอะไร คือ เวลาผมมีเวลากลางคืนนะหลังจากเลิกงานมาทำงานบ้านอะไรเสร็จแล้วผมก็จะค่อยมาทำชมมาเสียบชมเวลากลางคืน ผมไม่ได้ทำป้ายทำเครื่องหมายมีชื่ออะไรที่มันเป็นสัดเป็นส่วนหรอก จะทำมั่วอย่างเดียวคือการทำงานแต่ว่าก็ใช้สายพันธุ์ชมของตัวเองมีบ้านนี่แหละที่ทำขึ้น เดี๋ยวจะพาดูจะเป็นลักษณะนะ เมื่อคืนเก็บไม้ออกตรงนี้ฝนตกให้มาโดนฝน <laughs> เยอะเลยให้ได้ฝนอันนี้ยังไม่ได้เสียบหรอกไม้เหล่านี้ เวลาที่ผมเสียบแล้วผมก็จะมาวางแบบนี้ มาวางปะปนกันไป ก็จะทำให้ไม่รู้เรื่องเลยว่า ไอ้เสียบพอเสียบติดตัวไหนเสียบติดผมก็ยกมาไว้แบบนี้แหละยกมาไว้ผมก็ไม่รู้ว่า ในวันที่เสียบจะมีเสียบอะไร แต่ว่าก็ยืนยันว่าใช้กิ่งพันธุ์ในบ้านตัวเองนั่นแหละทั้งหมด จะดูคอยดูสังเกตดูหนอนแล้วก็คอยถอนหญ้านั่นแหละให้เขาได้โตไว ง่ายๆเองก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เราเช็คดูว่ามีหนอนลงไหม ก็ได้ถอนหญ้า เมื่อคืนมีฝนตกโชคดีมากเลย ไม่ต้องรดน้ำมาชม <laughs> ยิ่งไม่มีเวลารดอยู่แล้ว อันนี้ก็ยกมา ใหม่อันนี้มันไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าผมเสียบอะไรไว้ในแต่ละครั้งที่เสียบ ตอนไหนดูมีดอกผมก็เตรียมยกเอาไว้ถ่ายเพื่อจะได้ขายแหละ อันนี้เสียบแบบผ่าริมอันนี้เอาไว้เอาทำพันธุ์ แบบนี้กิ่งเล็กเราต้องผ่าริมเอา ก็ นี่หนอนถ้าสังเกตเราต้องสังเกตดู คอยเก็บตัวหนอนออกถ้าไม่เก็บตัวหนอนออกไม่ได้เพราะหนอนถ้าหนอนลงอ่ะมันจะเสียหายเยอะ เพราะผมไม่ได้ใช้สารเคมี ทั้งสิ้นเลยนะไม่มีการใช้สารเคมีเลย ต้องดูเอาอย่างเดียว มันก็ใบเหลืองร่วงบ้างบ้าง <laughs> ใบเหลืองบ้างเราก็เก็บออกบ้าง เผื่อกันเชื้อรานั่นแหละไม่มีอะไรหรอกเก็บออก นี่แหละที่ทำงานผมทำแบบนี้นะผมไม่ ได้ทำ เป็นระบบอะไรมากมายนะเป็นระบบอะไรมากมาย ก็เสียบ ตัวไหนก็ติดแล้วก็ยกมาอันนี้เป็นกิ่งยาวกิ่งแก่ไว้แล้วก็ตัดไป ตัวไหนเนี่ยอย่างนี้นี่ ก็ตัดเอาไปทำสายพันธุ์แบบนี้ผมทำแบบนี้นะ ต้นที่จะทำสายพันธุ์เป็นแม่พันธุ์ต่อไปในอนาคตหมายถึงว่า เราก็เลือกดอกเอาไว้เป็นตัวผสม ผมจะเลือกดอกชั้นเดียวเหล่านี้นะ เอาไว้เป็นกิ่งแม่พันธุ์ในอนาคต ก็ดูว่าตัวไหนดอก ให้ดอกได้สวยหน่อย อันนี้คือการเก็บ ต้นแม่พันธุ์ชุดใหม่ อันนี้เก็บไว้แล้วก็ต้องรอผสมเกสรอีกครั้งหนึ่ง หลังจากได้นะได้สิ่งนั้นแล้วเราได้เจ้าเรียกพันธุ์เราได้ผสมเกสรชุดใหม่ขึ้นมา ก็ ไปเลี้ยงแล้วไปปลูกนั่นแหละเก็บเมล็ดนั่นแหละ แล้วก็ เอามาเสียบกัน อันนี้เสียบพอเสียบอันนี้ผมแกะถุงเมื่อคืนฝนตกนะว่าจะไปเสียบแล้วก็ติดตรงนี้ นะครับติดกำลังติดมาแบบนี้ที่เราเห็นนี่แหละนะแล้วก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะนั่นแหละเห็นไหม ก็ให้น้ำรอให้โตเท่านั้นเอง ง่ายๆเองการทำมะยม เท่านี้ครับผมผมทำงานวันนี้ผมไม่ค่อยสบายด้วย เก็บไปทำงานครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณสวัสดีครับผม